สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Packing Game นะครับผมวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการนะฮะ เอาเตาหล่อเอาเหล็กเนี่ยก็คือหลังจากที่วันนั้นที่เราสอนนะครับตะกี้นี่แหละ <laughs> ที่เราสอน การหลอมแร่เหล็กตอนนี้เราก็หลอมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ออกมาให้ผมใส่เข้าไปอีกเพราะว่ามันยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ ก็ต้องคอยเติมถ่านนะแล้วก็เอาเหล็กใส่เข้าไปปุ๊บตอนนี้ได้แร่เหล็กหลอมมาแล้วนะครับ1อันนะ แร่เหล็กหลอมมาแล้ว1อันนะครับจริงๆเราควรจะทำเตาหลอมอีกอันหนึ่งนะ เพราะว่า มันต้องใช้เตาหลอมอีกอันในการที่จะใส่เบ้าหลอมเดี๋ยวผมทำ เตาหลอมอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ ไม่แย่งพื้นที่กันนะ มันจะได้ไม่แย่งพื้นที่กันเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปหาไม้ก่อน ไม้5อัน เดี๋ยวนะผมเห็นไม้วะ ที่ผมมาฟันไว้เปล่าวะ ไม้ยาว โอเค นี่ฮะ ไม้ยาวอีก2อัน นะครับโอเคใส่ไป แล้วก็ไม้ยาวอีก นะครับ ตรงนี้ ผมก็ไม่ค่อยกลัวแล้วแหละครับเพราะว่ามันสามารถหลอมได้แหละ ซึ่งผมก็โง่มาตั้งนานครับน้องผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าอยากให้ ถ่านได้ถ่านไวๆหรือว่า หลอมเหล็กหลอมเสร็จไวๆเนี่ยนอนครับผมก็โง่มานาน <laughs> ผมก็โง่มาตั้งนานครับ ผู้ชม โอเค ใส่ไป ใส่ไป แล้วก็ใส่ไปอีก หยิบขึ้นมาใส่ไปเหลือกี่อันอะ4อัน ไม่น่าพอ ไม่น่า ตอนนี้ฝนจะตกอีกอะ ฝนจะตกนะครับ โอเค ผมต้องรีบทำให้มันเสร็จก่อน ต้องรีบทำให้มันเสร็จก่อน หยิบคน ใส่ไป หยิบคน ใส่ไป ใส่เข้าไป ใส่นี่ ฝนไม่ตกหรอก ตักน้ำใส่ ตักน้ำใส่ไป เอาใส่ไปสิ เอา โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยฮะสำหรับ การทำแม่งปิงเต็มแขนเลย หยิบขึ้นมาเอาไปใส่ โอเคครับเรียบร้อยฮะเราก็เอาถ่านใส่เข้าไป ตรงนี้ได้ถ่านมาละ ขี้เถ้า กับถ่าน เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเคเดี๋ยวนะ อันนี้มันก็จะเสร็จพอดีครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ฮะผมจะมาสอนวิธีการขึ้นเบ้าหล่อเบ้าขึ้นรูปครับเบ้าขึ้นรูปก็ต้องใช้แม่พิมพ์นะครับแล้วก็ ไม้เล็กหนึ่งอันนะโดยใช้แม่พิมพ์ขึ้นมานะครับ เอาหยิบแม่พิมพ์ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ใช้ไม้อันเล็ก หรือเปล่าวะ ไม้อันเล็กหรือไม้อันใหญ่วะ แล้วก็ อันนี้วางเอ้าไม่ใช่นี่หว่าต้องใช้ไม้อันใหญ่ปะโท โอเคเก็บก่อน โอเคครับ เอาแม่พิมพ์มาวาง ก็เอาเหล็กมาใส่ แล้วก็เอาไม้ใหญ่มาใส่หนึ่งอัน ประดิษฐ์แม่พิมพ์เกาะนะครับ นี่ครับ อันนี้แม่พิมพ์เกาะนะครับผม แล้วก็จะมีแม่พิมพ์อีกอันหนึ่ง รู้สึกจะเป็น เหล็กกระป๋องนี่เอาไว้ทำเกราะนะครับ เหล็กกระป๋องเนี่ยไว้ทำเกราะนะ
Stupid piece of shit.
โอเค ตอนนี้ผมต้องทำ อันนี้ก่อน หรือตัวนี้จะเสร็จพอดีนะครับก็ทำทอร์ช อีกสักอัน ทำทอร์ชไว้ใช้อีกสักอันหนึ่งครับ พอเราขึ้นรูปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเอามาใส่ในนี้ฮะ ใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็ ต้องจุดไฟ นะจุดไฟเหมือนเดิม นะครับทำเหมือนที่หลอม เหล็กนะครับ จะจุดทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันแล้วล่ะ นะ โอเคตอนนี้ผมก็ต้องทำ ไอ้นี่อีกกองไฟอีก ฝนตกอีกเอาเข้าไป ไม่เป็นไรนะครับ เวลาผมมีเยอะ อาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ข้างห้องเขาหลับกันหมดแล้ว ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมอัดเวลานี้ก็เป็น ตอนที่ผมมาทำงานที่นครปฐมนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็กลับแล้วนะครับ กลับไปสร้างผลงานนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะฮะ เอากำ โอเค เรียบร้อย ตรงไหนวะ ตรงนี้ วางเข้าไป โอเคครับ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราก็เอาถ่านมาใส่ตรงนี้ อ่ะ ถ่านเสร็จพอดีเลย ก็เก็บให้หมดครับ เก็บถ่านเยอะๆ เพราะมันต้องใช้นะครับ มันจำเป็นในการที่เราจะหลอมแต่ละอย่าง นะ โอเค เรียบร้อย ก็มาใส่ในนี้เหมือนเดิมครับ ตามที่สอนไว้นะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าทำอะไรยังไงนะ ทำเตาหลอมยังไง ทำเตาเผาถ่านยังไง เอาเหล็กขึ้นรูปยังไง ก็สอนคลิปนี้เลยนะครับผม โอเค ตอนนี้คือเราใส่เหล็กขึ้นรูปไปเรียบร้อยแล้ว ก็แต่ละอย่างจะต่างกันนะ อันนี้คือหินเหล็กขึ้นรูปนะครับ ก็จะเอาแร่เหล็กใส่เข้าไป ในส่วนนี้นะครับ ถ้าหินที่ถ้ำเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็น พวกแบบมีดอะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเค นะก็เหมือนเดิมครับผม ขึ้นรูป แร่เหล็ก แล้วก็ไม้อันใหญ่อันหนึ่งนะครับ โอเค ประดิษฐ์ขึ้นมา ปึ๊บ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็สำหรับ การที่เราจะ หลอม ให้มันเป็น เกาะอะไรพวกนี้ก็ตามนี้นะครับ โอเค ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม